อดีตสามีเป็กกี้ โพสต์รักเหมือนเดิม
สมัครลงข่าวฟรีที่เว็บไซต์ พี อาร์ วาไรตี้ ดอท เน็ต ข่าวประชาสัมพันธ์ออนไลน์ ลงข่าวประชาสัมพันธ์ง่ายๆได้ด้วยตัวคุณเอง ก่อนไปรับชมรับฟังกันนะคะ ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์และคนละหนึ่ง Subscribe แล้วไปฟังกันได้เลยค่ะ
หลังจากที่เป็กกี้ศรีธัญญานะคะ ได้ออกมาประกาศยุติความสัมพันธ์กับสามีอย่างฐากูร ซึ่งทำเอาหลายๆคนช็อกค่ะ เพราะคู่นี้เนี่ยดูรักกันมากๆ และคอยเติมหวานให้กันอยู่เสมอ ล่าสุดนะคะ ทางด้านฐากูรเนี่ยก็เคลื่อนไหวค่ะ และได้ออกมาโพสต์ข้อความ บอกว่าตัวเองเนี่ยโสดครับ เช่นเดียวกับเป็กกี้ รวมถึงโพสต์ข้อความแบบนี้ค่ะ ว่าทั้งคู่เนี่ยได้ตัดสินใจจบความสัมพันธ์กันมาสักพักหนึ่ง แต่ก็ยังลงท้ายด้วยการติดแฮชแท็กค่ะว่ารักเหมือนเดิม ซึ่งข้อความระบุประมาณนี้ค่ะ ฐากูรขออนุญาตใช้พื้นที่ตรงนี้ เพื่อแจ้งข่าวนะคะ เราสองคนได้ตัดสินใจจบความสัมพันธ์มาสักระยะหนึ่งแล้ว ทั้งนี้ทั้งคู่ขออนุญาตไม่ให้สัมภาษณ์สื่อใดๆ กราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้าใจและให้กำลังใจมากครับ ผมเองยังเป็นฐากูรคนเดิม ใครที่ยังเห็นผมมีความสามารถทำงานอะไรได้ ก็สามารถติดต่อได้ตลอดนะครับ ขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่าง ขอโทษที่ปีนี้เราไม่ได้ไปเขาน์ดาวน์ด้วยกัน แฮชแท็กรักเหมือนเดิมค่ะ สำหรับคู่นี้นะคะ เมื่อตอนที่ยังคบกันอยู่ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ที่น่ารักมากๆค่ะ และวันนี้ในเมื่อทั้งคู่ตัดสินใจจบความสัมพันธ์ แอดมินก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทั้งคู่ด้วยนะคะ จะคอมเมนต์อะไรก็ขอให้ทุกคนเนี่ยอยู่ในความสุภาพและอยู่ในขอบเขตกันด้วยค่ะ และถ้าเพื่อนๆชอบช่องของเรานะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามไว้ให้ด้วย อยากให้เรานำเสนอเรื่องราวเรื่องใดที่น่าสนใจ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ
เพราะการบริการคือหัวใจสำคัญของธุรกิจของคุณ เลือกหูฟังที่ใช่เพื่อใช้งาน Contact Center ต้อง วี ที Headset